ดอกไม้มีกลีบสีขาว เกสรสีเหลือง เราเรียกว่า Daisy ดอกไม้เสี่ยงทายความรัก สวัสดีวันพฤหัสที่ 17 มิถุนายน 2564 ค่ะ ชยาได้นำดอกเดซี่พร้อมกับความหมายมาแบ่งปันเพื่อนๆ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ Chaya Channel นะคะ วันนี้ชยาพาเพื่อนๆชมดอกไม้ค่ะ ซึ่งเป็นดอก Daisy แล้วก็ มารับฟังความหมายของ Daisy ที่มาของ Daisy แล้วก็มาชมความงามของ Daisy กับชยากันนะคะ ส่วนเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชยาก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆของชยาด้วยนะคะ และชยาก็จะกลับไปปลูกต้นรักให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ เดี๋ยวไปรับชมความงามแล้วก็ความหมายของดอก Daisy กันได้เลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ดอก Daisy เป็นดอกไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเม็กซิโกและอเมริกา มีกลีบเป็นแฉกสีขาว เกสรตรงกลาง สีเหลืองสดใส ดอก Daisy มีความหมายที่สวยงาม เป็นดอกไม้ที่แทนความบริสุทธิ์ไร้เดียงสา แสดงถึงความจริงใจต่อกันและกัน เป็นตัวแทนความรัก ความซื่อสัตย์ และภักดี ขาวสะอาด Daisy เป็นดอกไม้ซึ่งเหมาะจะมอบเป็นของขวัญ แสดงความยินดีแก่ทารกแรกเกิด หรือคุณแม่มือใหม่ค่ะ Daisy ยังเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงดวงอาทิตย์ การเริ่มต้นใหม่ ความอบอุ่น และความหวัง เนื่องจากพวกเขาจะแย้มบานทุกครั้งเมื่อต้องแสงแดดในยามเช้า ในวัฒนธรรมตะวันตก เรามักจะเห็นภาพเด็กๆนำดอก Daisy มาถักเป็นมงกุฎไว้สวมใส่ค่ะ เรามักจะเห็นกันบ่อยๆ ในช่วงเวลาของสาวๆ ที่ตกอยู่ในห้วงแห่งความรัก โลกสีชมพู พวกเธอเหล่านั้นมักจะนำดอกเดซี่มาเด็ดกลีบเพื่อทำนายรัก ว่าชายหนุ่มคนรู้ใจจะรักหรือไม่รักด้วยความเขินอาย ดอกเดซี่เสี่ยงทายความรัก โดยนำกลีบมาเด็ดออกทีละกลีบ รักหรือไม่รัก สลับกันไป และกลีบสุดท้ายที่เหลือ จะกลายเป็นผลลัพธ์ของการเสี่ยงทายความรัก ด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักและสวยงาม เราจะเห็นเครื่องประดับที่ทำจำลองดอกเดซี่ขึ้นมาค่ะ
ชยาก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ยังเป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่มาให้กำลังใจ ชยาก็จะกลับไปให้กำลังใจเพื่อนๆเช่นกันค่ะ แล้วก็ส่วนเพื่อนใหม่ที่เข้ามาชยาก็ฝากกดติดตามเติมพลังใจให้ด้วยนะคะ และชยาก็จะกลับไปปลูกต้นรักให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ ฝากติดตามชมวิดีโอหน้าค่ะ ว่าชยาจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ชยาต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย